คุณสามารถเริ่มต้นกับธุรกิจชาภากรุ๊ปได้ง่ายๆ เพียงคุณเปิดใจลองใช้ผลิตภัณฑ์ชาภากรุ๊ป ผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพ ซื้อง่าย ขายคล่อง สามารถซื้อสินค้าได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นช็อปชาภากรุ๊ป ทุกสาขาทั่วประเทศ ทาง Facebook ไลน์ โอ เอ และสามารถโทรสั่งกับฝ่ายขายในสาขาใกล้บ้านคุณ วันนี้เราจะมาเรียนรู้แผนธุรกิจชาภากรุ๊ปไปด้วยกัน เริ่มจากกำไรขายปลีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราขายให้กับลูกค้า วิธีคิดผลตอบแทนจากการซื้อสินค้าทุกครั้ง นักธุรกิจชาภากรุ๊ป จะได้รับคะแนนที่เรียกว่า พี วี หรือ Point Value ซึ่งสินค้าแต่ละรายการ คะแนนแต่ละชิ้นจะไม่เท่ากัน ทำให้ยอดคะแนนในแต่ละเดือน เป็นตัวกำหนดเปอร์เซ็นต์เงินที่คุณจะได้รับโบนัส ทุกวันที่ สิบห้า ของเดือน โดยแนวทางการสร้างรายได้กับธุรกิจชาภากรุ๊ปมีดังนี้ ในเดือนที่หนึ่ง คุณแนะนำสมาชิกใหม่จำนวน หก คน คุณมีคะแนนส่วนตัวจากการซื้อกินซื้อใช้รวม หนึ่งหมื่น คะแนน ชวนคน หก คนให้ซื้อกินซื้อใช้ แต่ละคนมีคะแนนกลุ่มส่วนตัว หนึ่งหมื่น คะแนน ดังนั้น ในเดือนที่หนึ่ง คุณมีคะแนนกลุ่มส่วนตัวรวม เจ็ดหมื่น คะแนน ส่งผลให้คุณขึ้นตำแหน่งไดมอนด์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างการคิดคำนวณเงินโบนัส มีดังนี้ ตัวคุณมีคะแนนส่วนตัว หนึ่งหมื่น คะแนน คูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คำนวณยอดส่วนตัวคิดเป็นเงิน สองพันห้าร้อย บาท นาย A ถึง F คะแนนกลุ่มรวมกัน หกหมื่น คะแนน เอา หกหมื่น คะแนนคูณส่วนต่าง ระหว่างตำแหน่งคือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงิน เจ็ดพันสองร้อย บาท รวมยอดผลตอบแทนที่คุณจะได้รับในเดือนที่หนึ่งทั้งหมด จำนวน เก้าพันเจ็ดร้อย บาท โบนัสจะโอนเข้าบัญชีคุณทุกวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไป ในเดือนที่สอง คุณแนะนำนายจีเพิ่มอีกหนึ่งคน นายจีมีคะแนนกลุ่มส่วนตัว หนึ่งหมื่น คะแนน ลูกทีมติดตัวของคุณ นาย A ถึงนาย F ไปแนะนำคนละ หก รหัส ให้ซื้อกินซื้อใช้คนละ หนึ่งหมื่น คะแนน ส่งผลให้นาย A ถึง F ขึ้นตำแหน่ง Diamond ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และส่งผลให้คุณขึ้นตำแหน่ง Diamond Gold Star สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้รับโบนัสผู้นำแนวลึก และโบนัสผู้บริหาร แต่คุณต้องมีคะแนนกลุ่มส่วนตัว เจ็ดพัน คะแนน ตัวอย่างการคิดคำนวณเงินโบนัสดังนี้ ตัวคุณมีคะแนนส่วนตัว หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน คูณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คำนวณยอดส่วนตัว คิดเป็นเงิน ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท คุณจะได้โบนัสจากการแนะนำคนใหม่จากนายจี คือเอา หนึ่งหมื่น คูณส่วนต่างระหว่างตำแหน่ง คือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงิน สองพันสี่ร้อย บาท คุณจะได้รับโบนัสผู้นำแนวลึก และโบนัสผู้บริหาร รวม สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากลูกทีมที่ขึ้นตำแหน่ง Diamond ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดจากคะแนนกลุ่มของลูกทีม นาย A ถึงนาย F คะแนนรวมทั้งหมด ส สามแสนหกหมื่นเก้าพัน คะแนน คูณด้วย สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงิน หกหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท พร้อมรับโบนัสพิเศษ Diamond Silver Star สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนด รวมยอดผลตอบแทนที่คุณจะได้รับในเดือนที่สองทั้งหมด จำนวน เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบ บาท รายได้ในเดือนที่หนึ่ง โบนัส เก้าพันเจ็ดร้อย บาท บวกกับรายได้ในเดือนที่สอง โบนัส เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบ บาท รวมโบนัสที่คุณจะได้รับคือ แปดหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบ บาท เมื่อธุรกิจชาภากรุ๊ปของคุณเริ่มเติบโต กุญแจสำคัญคือการสร้างทีมที่แข็งแกร่ง ขยายองค์กรอย่างมีคุณธรรม เราเปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง และพัฒนาทีมให้ประสบความสำเร็จอย่างมั่นคงและยั่งยืน